ไม่มีติดกล้องกับเขา กล้องผมถ่ายมากไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวงานเข้า
เอ้าเดี๋ยวรู้อ่ะ
เดี๋ยวเมียบ่นว่าหาว่าเที่ยวคนเดียว
หนีมาเฮ้ยถ่ายใครได้
ปีน
ปีนขึ้นไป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 ใช่มั้ง
นี่ ข้างๆแจ่ม
แล้วมีรูปหลวงปู่เลยด้วย
แม่เด็กร้อง
นะ
หาที่เกิดมาตั้งแต่สมัย 4,000 กว่าปีแล้วนะ
ปีวิเวกไง สุดยอดแล้ว
หลวงปู่ชา
เคยมาแล้ว
สุภัทโท
พวกพี่นี่เคยมาหมดแล้วมั้ง
มาวิปัสสนา
สายวิปัสสนาอีสาน
หลวงพ่อพุธก็ต้องเคยมาร้อนเลย แต่เป็นตอนนี้กลายเป็นร้อนแล้ว
แต่บรรยากาศเนาะ
ครับพระเอกมิวสิกของเรา อุ้ย จะดูนิดหน่อย เขาอ่อนครับ
สุดยอดเลย นี่ลากนี่ไม่ใช่ปีสองปีนะ
อุ้ยตั้ง 4,000 ปีพี่
ใครเอาสลิงมาขึงวะ
ลงมาเหมือนเลยเนาะเหมือนให้ปีนได้เลย
เนาะ เหมือนขึงสลิงเหมือนใน
เกาะขึ้นไป
แล้วมันทะลุไปไหนได้อีกมีภาพเขียนที่เดียว
ที่เดียว
ข้างบนมีอะไรกัน
ขึ้นอีกมาแล้ว
น่ากลัว น่ากลัววังเวงใช้ได้เลยเนี่ย
ขณะนี้เวลาประมาณบ่าย 2 โมง
2:30
ครึ้มฝนมาเลยทีเดียวเมื่อกี้ยังร้อนเปรี้ยง
เดี๋ยวนี้เวลาประมาณบ่าย 2:30ครับ
ไปไหนต่อยอดเขาอ่ะ
มีทางไปทางนู้น
ที่ลงนรกแม่งถนนลาดยางเลยฮะ
ฉิวเลยนะ
ยิ่งสูงยิ่งรับคลื่นดีธรรมดา
ใช่ไหม
ใช่
อยู่ข้างบน กว่าท่านจะเดินขึ้นมา
นี่แหละตะเคียนทอง ที่วัดผมเคยบวชมีต้น
ไหนอะอยู่ตรงไหน
รอยพวกลอกเปลือกถูเปล่าวะ เงียบสงบ น่ามาบวชวัดนี้ เนาะ
สักพรรษาไหม
โอ้โหไม่สึก15 วันก็พอ พรรษาอยู่ไม่ไหว ใช่ทำ แกะหินแกะอะไร โอ้โหเป็นลูกศิษย์วัดวิ่งทุกวันแข็งแรง
หนทาง
เนาะ
แต่ลำบาก สงสัยน่องท่านปูดหมดเลย
แข็งโป๊กอ่ะ เพื่ออะไร ฮะ เพื่ออะไร
หินตั้งอ่ะตั้งได้อ่ะอันนี้นะอันนั้นนะ
อ่านดิใครจบนักธรรม
โอ้โห
บวชแค่15 วัน
หมด 15วัน
รอยพระพุทธบาท
4 รอยซ้อนกัน 1 2 3 4ใช่
เพื่ออะไร ไปลงอันไหน แล้วจะออกมาเป็นคำทำนาย
จริงไง ลองดิ
เด็ดๆสักงวดเถอะลุงพี่เอ้ย
6 ตัวไม่ต้องกลับ
หาซื้อไม่ได้อีก คิดว่าจะหาซื้อได้ไหม